สวัสดีครับทุกผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะครับในการรับของฟรีเช่นเคยนะครับผมนะเป็นยานอวกาศนะครับติดอยู่บนไหล่บอกเลยว่าเท่มากๆแล้วก็รับง่ายมากๆเลยนะครับผมนะพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับผม และนี่นะครับก็คือชื่อแล้วก็หน้าตาของแมปนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับผมนะ โอเคไปดูที่รับกันเลย โอเคผมสำหรับของชิ้นนี้นะผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นของเก่าหรือเปล่าแต่ว่าผมมาไปเลื่อนเจอนะครับก็เลย มาเอาแล้วกันมาสอนรับนะครับนะที่จริงมีอยู่สองไอเทมนะครับไม่ใช่สามนะเป็นท่าเต้นแล้วก็ดาบแล้วก็ ผ้าคลุมติดนะครับแต่ว่าผมได้หาไปแล้วนะครับก่อนมาทำคลิปอีกนะครับก่อนมาทำคลิปหาของนะ โอเคเมื่อทุกคนนะครับเดินตรงมานะครับเป็นตรงเวทีตรงนี้นะครับนะ ก็ตรงนี้เลย ให้ทุกคนนะครับคลิกตรงนี้ได้เลยเพื่อรับของนะครับ อ่ะโอเคก็ผมผมนะมันก็ยังไม่โหลดก็กดกดหลายๆครั้งนะครับจนกว่าแบตเนี่ยจะขึ้นด้านขวามือนะครับนะนี่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าได้แล้วนะครับผมนะ โอเค ก็คลิปนี้นะครับก็มีไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมนะขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเขตวันที่เท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคส่วนนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย